สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ซึ่งเราอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเล่น map นี้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เล่น All Star อยู่นะครับ แล้วก็มันประจวบเหมาะกับ เซิร์ฟเมื่อวานนะเมื่อคืนคือเซิร์ฟล่มนะครับ ก็คือไม่สามารถเข้า Roblox ได้นะครับ แล้วน้องผมเนี่ยก็บอกว่าพี่น็อตมี map มาใหม่นะ มันเป็นอีเวนต์นะครับ เป็นกิจกรรมช่วงอีเวนต์นะครับ ก็คือมันจะแจก ชุดเสื้อผ้านะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าบวกกับตอนที่ Roblox เนี่ยล่มด้วยนะครับ ก็เลยปฏิเสธไปนะครับ ว่าเดี๋ยวไม่เอาดีกว่านะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ Roblox ก็สามารถเข้าได้นะครับ แล้วผมก็เข้ามาเล่นกับน้องเขานะครับ ปรากฏว่าเขาใส่ชุดมาโชว์ครับ ผมรู้สึกว่าชุดเนี่ยมันหล่อเท่มากเลยนะครับ ผมก็เลยเริ่มสนใจแล้วครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวชุดไปเอาจากไหนมา น้องก็บอกว่าผมก็ทำมาจากกิจกรรมไงที่พี่บอกว่าพี่จะไม่ทำอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนแรกนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าชุดเนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับให้น้องเขาพาทำด่วนเลยนะครับผม น้องเขาก็ บอกพี่งั้นพี่ก็จอยผมมาแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะพอผมเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมาเก็บอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวหุ่นยนต์นะครับผมจะแลกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะเจ้าตัวหุ่นยนต์ครับก็จะมีอันข้างล่างนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือจะ drop นะครับผมไม่รู้นะครับว่า drop ประมาณกี่นาทีนะครับกว่าจะ drop ทีนะครับก็จะมีตาม map ต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยก็สามารถทำให้ผมหัวร้อนได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง map นี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนใจร้อนเหมือนผมนะฮะผมก็วิ่งขึ้นไปเลยครับก็คือกว่าจะเก็บข้างบนได้เนี่ยก็คือนี่แหละครับมันร่วงนะครับ ก็คือเมื่อคืนอ่ะผมนั่งโดดอย่างเงี้ยเป็น 20 กว่ารอบนะครับจนหัวร้อนนะฮะโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับโอเคผมก็ไล่เก็บข้างล่างหมดแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีหลายจุดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งสีแดงสีฟ้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือผมไม่ถูกกับตรงนี้มากเลยครับเอาจริงๆนะตกตลอดเลยนะครับ น้องก็บอกว่าพี่ต้องค่อยๆกระดึบเข้าไปนะครับอย่าเดินเร็วนะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นตัวสีแดงนะครับ ก็คือแต้มจะเท่ากันนะครับ เราดูตรงไหนนะครับ เราก็ต้องปิดแชทก่อนนะครับไม่ใช่แชทดิเราต้องปิดกดแท็บก่อนนะครับ ก็จะมีรูปดาวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราเก็บนะครับสะสมนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เอาหุ่นยนต์เนี่ยที่เราเก็บได้นะครับ ผมจะเรียกเขาว่าหุ่นยนต์แล้วกันนะ โอเค เอาหุ่นยนต์ที่เราเก็บได้นะครับ มาแลกชุดนะครับ แล้วก็ดาบนะครับ แล้วก็เสื้อพระจันทร์นะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าป้ายบอกทางแล้วกันนะ โอเค ส่วนชุดเนี่ยจะอยู่ที่ 50 อันนะครับ ก็คือเราต้องเก็บไอ้เจ้าตัวเนี้ย 50 อันนะครับ แล้วก็ดาบเนี่ยก็จะเป็น 40 นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวเสื้อพระจันทร์เนี่ยก็จะเป็น 20 นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะเป็น 10 นะครับผม รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือ130 นะครับ ก็คือเราต้องเก็บไอ้เจ้าตัวเนี้ย 130 นะครับ เพื่อมาแลกชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ เอาง่ายก็มีชุดมีดาบมีชุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นที่ติดหลังหมดเลยนะครับ ก็หล่อเท่พอสมควรเลยนะครับ ดูสิครับใช้ได้นะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับผมคนอื่นอาจจะเล่นชิวๆนะครับ ส่วนผมนะเล่นแล้วหัวร้อนนะก็มาเก็บกันได้นะครับ ก็มีทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ก็จะ drop นะครับหุ่นยนต์นะฮะซึ่งผมก็แลกครบแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีทรงผมนะขานะครับสองข้างนะครับ แล้วก็แขนนะครับ แล้วก็ ลำตัวนะครับ แล้วก็ใบหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ใบหน้าอันนี้นะครับ โอเคนะ ก็จะมีเป็นเซตของเขานะครับ เราก็กดใส่เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าน้องผมบอกว่าเขาให้มาแค่ ทรงผมแขนขานะครับ ตัวแต่ว่าไม่มีหน้านะครับ สงสัยว่าน้องผมเนี่ย จะลืมดูไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็มีหน้าด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ แล้วก็จะมี เสื้อพระจันทร์นะครับ นี่นะฮะเสื้อพระจันทร์ ก็จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็จะมี ลูกศรนะครับสี่ทิศนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคฮะ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็สามารถไปเล่นกัน แล้วก็ แลกของรางวัลกันได้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็น่าจะอยู่กันได้อีกสักพักละครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again.
It's black and white.